สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม เอามาอีกแล้วครับ มาทักทายกันครับผมแล้วเวียกแล้วงาน หาแนวมากินมื้อนี้ครับผมผลไข่ครับผม มื้อนี้ไข่กับต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนครับ ต้มไก่ถ้วยน้อยหนึงครับ ส่ำนี้ก็พอแล้วนะครับอิ่ม แต่ของเพิ่นอยู่ตัวละครับข้าวเหนียวคือเก่าครับผม กินกับข้าวเหนียวคือเก่า แซ่บๆคือเก่าล่ะครับ กินจั่งใดก็แซ่บคนเพิ่นแซ่บเนาะ มา ไข่ ไข่ทอดชะอมไข่ทอดผักขา อืม ขอพา เดี๋ยวงานแล้วก็มา หาแนวกินเนาะพี่น้องเนาะคนเฮาซุมื้อนี้ ทักทายสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ได้ต้มไก่บ้านครับ พอได้ซดน้ำพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง ได้หยังกินเนาะครับ คอมเมนต์ได้เลยครับคอมเมนต์ทักทายกันได้ มีตับพร้อมพุ่นน่ะ ตับไก่ตับไก่ อืม แซ่บหลาย จนหยดออก ผักขามันเหลือเนาะครับเนาะ กับไข่เลยทอดใส่กันเลยครับ บักเขืองามแห้งครับ สดน้ำต้มไก่ห่อนๆไม่แห้งเลยพี่น้อง ได้ยังกินเนาะครับเนาะคอมเมนต์ คอมเมนต์กันได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ส่วนของผมก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ง่ายๆครับคนกินง่ายๆ ต้มไก่กับไข่ทอดด้วยเอาพี่น้อง มื้อนี้ เมนูง่ายๆเด้อ แซ่บคือเก่าครับ อิ่มอิ่มคือเก่า ทักทายสุขุทุกคนนะครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกับมาซ้ำเนี่ยครับ มาทักทายสู่ผู้สู่คนซ้ำนี้เนาะครับเนาะ พอได้เห็นหน้าเห็นตากันครับผม คอมเมนต์ทักทายถามไทยกันได้นะครับพี่น้องอยู่จังหวัดใดกันจังซี่เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปซ้ำนี้กันครับง่ายๆมื้อนี้กินง่ายๆต้มไก่ถ้วยหน่อยนึงครับไข่เจียวไข่ชะอมครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วเด้อครับสวัสดีครับ